ปวดท้องเมนโอเมก้าสามช่วยได้ ช่วยได้ยังไง ตามพี่หนิงมานะคะ เวลาผู้หญิงจะมีรอบเดือนหรือว่ามีเมนเนี่ยนะคะ คือมันเป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยอยากมีกัน เพราะอะไร เพราะว่าเราเนี่ยกลัว ในเรื่องของการปวดท้องเมนนะคะ คือถ้ามันถ้ามันปวดแบบ น้อยๆอ่ะ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติ แต่ถ้าบางคนเนี่ย มันมี อาการที่มันรุนแรงมากอะค่ะ บางคนเนี่ยปวดถึงขั้นว่าทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย อันอย่างเงี้ยคือถือว่ามันเป็นเรื่องผิดปกตินะคะ แล้วมันทำไมถึงปวดท้อง เคยสงสัยไหมคะ ว่าเมนมาทีไรก็ปวดท้องทุกที จริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่เราจะมีรอบเดือนเนี่ย ก็คือ เยื่อบุมดลูกอ่ะมันจะหนาตัวอยู่ในมดลูกนะคะ แล้วพอเราไม่มีการปฏิสนธิ ก็จะต้องมีการหลุดลอกออกมา ซึ่งการหลุดลอกออกมาตรงนี้เนี่ย ตัวมดลูกอ่ะจะต้องปล่อยสารอักเสบขึ้นมาก่อนนะคะ เพื่อที่จะทำให้มดลูกเนี่ยมันหดเกร็ง พอมันหดเกร็งปุ๊บเนี่ยมันก็จะขับ เอาเยื่อบุมดลูกเนี่ยออกไปก็กลายเป็นประจำเดือนนั่นเองค่ะ ในเรื่องของการอาหารการกินของเราเนี่ยก็มีส่วนทำให้ปวดท้องเมนเนี่ยมันปวดเกร็งรุนแรงขึ้น อาหารที่มันทำให้มีการปวดเกร็งหรือว่าเกิดการอักเสบอ่ะ มันก็คืออาหารที่มาจากของทอดของมันนะคะ นมเนยต่างๆค่ะ ซึ่งเดี๋ยวนี้วัยรุ่นต่างๆอ่ะก็ชอบทานกันอ่ะจะเป็นไก่ทอด เฟรนช์ฟรายนะคะ หรือไม่ก็กาแฟเย็นนะคะ ขนมเค้ก ขนมปัง พวกนี้ล่ะค่ะ ที่มันมีไขมัน ซึ่งเป็นไขมันที่ทำให้เกิดการอักเสบ เพิ่มเข้าไปอีก มันก็เลยทำให้อาการของการปวดท้องเมนของวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ มันรุนแรงมากขึ้นนะคะ ทีนี้ จะทำยังไง เราก็ไม่อยากไม่อยากมีอาการแบบนี้ คนส่วนใหญ่ก็จะใช้วิธีจัดการแบบนี้ค่ะ ก็คือใช้ยา ถูกไหมคะ ทีนี้การใช้ยาแก้ปวดเนี่ย คือมันก็มีฤทธิ์ของมันอะประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง ถูกไหมคะ พอหมดฤทธิ์ยา มันก็ปวดอีกละ มันก็เลยทำให้ทรมานช่วงที่มีรอบเดือนอยู่ตลอดเวลา ทีนี้พี่หนิงเองอะมีประสบการณ์อย่างนี้ค่ะ คือ ไม่ชอบไม่ชอบการใช้ยาเลยอ่ะ ก็ต้องหา ตัวช่วยนะคะในเมื่อเราทราบแล้วว่า ตัวของไขมันเนี่ยค่ะ มันจะทำให้เกิดการอักเสบและทำให้ยิ่งมีการ ปวดเกร็งมดลูกมากขึ้นหรือว่าปวดท้องเมนมากขึ้นเนี่ย เราก็จำเป็นต้องแก้ไขตรงอาหารนี่แหละค่ะก็คือก็ต้องเอาไขมันดีมาช่วยเพราะไขมันดีเนี่ยมันจะไปไล่ที่เอาไขมันเลวที่ก่อให้เกิดการอักเสบเนี่ยออกไป แล้วไขมันดีอ่ะที่ว่าเนี่ยมันก็คือไขมันโอเมก้าสามนั่นเองนะคะ ก็คือ พี่หนิงอ่ะ จะใช้ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่มีโอเมก้าสามค่อนข้างสูงนะคะนั่นก็คือมาจากถั่วดาวอินคาซึ่งจะมีโอเมก้าสามสูงแล้วก็มีประสิทธิภาพดี มันจะช่วย ลดการอักเสบนะคะก็จะทำให้การอักเสบเนี่ยรุนแรงน้อยลงนะคะการเกร็งของมดลูกก็จะลดลงไปนะคะแล้วมันมีข้อดีกว่าการใช้ยาตรงไหนทราบไหมคะ การทานโอเมก้าสามอ่ะ เราควรจะทานต่อเนื่องเป็นประจำนะคะเพราะนอกจากจะช่วยทำให้ลดการหดเกร็งของมดลูกแล้วเนี่ยนะคะมันยังช่วยลดการอักเสบทั่วร่างกาย ทีนี้กลับมาที่ การอักเสบของมดลูกนะคะการที่เราทาน โอเมก้าสามเนี่ยทุกวันเพื่อเสริมสร้างสุขภาพ อย่างอื่นด้วยรวมทั้งป้องกันไม่ให้มีการหดเกร็งปวดท้องเมนเนี่ย มันทำให้อาการหายไปไม่ได้หายเป็นช่วงๆเหมือนกับการทานยาเพราะว่าการลดการอักเสบเนี่ยมันลดการอักเสบได้ตลอดทั้งวันแล้วก็ตลอดไป เห็นไหมล่ะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ย การที่เราจะแก้ไขหรือว่าป้องกันไม่ให้เกิดการปวดท้องเมนเนี่ย มันง่ายมากเลยค่ะแค่ทาน โอเมก้าสามจากถั่วดาวอินคาเป็นประจำทุกวัน ก็จะทำให้อาการปวดท้องเมนเนี่ยค่อยๆบรรเทาลงไปเรื่อยๆจนในที่สุดนะคะ คุณก็อาจจะลืมไปเลยว่าคุณเคยมีอาการปวดท้องเมนเห็นไหมล่ะคะว่ามันง่ายมากๆแค่นี้เองค่ะ